สวัสดีเพื่อนๆนะครับวันอังคารนะครับเลิกงานยามเย็นนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมนายไรเดอร์จะพาเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ไปชมสวนทานตะวันนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะซิ่งไปดูทานตะวันกัน ก่อนอื่นเราต้องแวะปั๊มเข้าไปเติมมันครับ ถ้าไม่เติมเดี๋ยวมีเข็นแน่นอนเลยครับ เมื่อวานนี้ผ่านไปครับเห็นดอกทานตะวันเหลืองก็เลยวันนี้อยากจะลองจอด แวะเข้าไปดูซะหน่อยครับ ผ่านมาหลายรอบแล้วแต่ยังไม่เคยได้ดูสักที แต่ว่าข้างหน้ารถติดชิบหายเลยไม่เป็นไรครับ ลองเติมเบนซินดีครับ เบนซินกัน เติมเก้าหนึ่งไปก่อนนี่แหละมะ โอ้ดับเลย เดี๋ยวเติมมันก่อนครับ ห้าสิบบาท วันนี้อากาศร้อนมากเลยครับ มือแทบไหม้เลยทำงานวันนี้ ไม่ได้ขับมาสองวันแล้วครับ สองวันที่แล้วยุ่งมากเลยครับทำงาน กลับมืดตลอดเลย ต้องขออภัยเพื่อนๆไปด้วยนะครับ <laughs> ซิกแซกไปซิกแซกมาเว้ย โอ้ เอ็น แม็ก พักเท้าไปไหนหมดแล้วครับนี่ครับพักเท้าไปไหนหมดพี่ พักเท้าไปไหนหมดครับ ล้มมา ตรงข้ามรถปูนนะ เอช พี โฟร์ แหม สวยบาดใจ ของเราปะวะ โอ้ยรถติด เบื่อจริงครับ ไม่ได้เรื่องเลยเนี่ย มาดูสายมุดก็ได้ครับเปลี่ยน เปลี่ยนจากดูทานตะวัน ขับรถก็คุยโทรศัพท์เฉยเลย เดี๋ยวเรากลับรถครับ โอ้โหนี่ครับทานตะวันคุณผู้ชม ซ้ายมือผมก็เป็นทานตะวันนะเดี๋ยวขอไปแชะรูปนะฮะ สักทีหนึ่งนะครับ เฮ้ยเขาเอารถขึ้นมายังไงวะ เราจะเอารถขึ้นไปได้ไหมเนี่ย
รักมันทำให้เธอหนักใจฝืนไปมันก็เท่านั้น
ขอถ่ายรูปสักแชะนะครับ อ่าหนึ่งสองสาม อ่านี่ก็เป็นสวนทานตะวันนะฮะถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ มาชมกันได้นะครับอยู่บนถนนเกษตรนวมินทร์ครับหลังโรงเรียนสตรีวิทยานะ ตอนนี้ทานตะวันก็ กำลังมันกำลังจะนอนแล้วนะ มันหันหน้าลงพื้นแล้ว <laughs> ผมก็มาซะสายเลยนะ ต้องมาดูตอนเช้าๆครับ ตอนเช้าๆนี่ มันน่าจะบานสวยเลยครับ โอ้โหก็มีผู้คนนะที่จะมาจับจองถ่ายรูปนะฮะ โอ้ เรามาไม่ทันครับ แต่ก็ดียังมาครับ มีสาวๆมาถ่ายรูปนี่เต็มเลยครับ ทานตะวันแอสเขตลาดพร้าวหกสิบนะครับ นู่นก็จะยาวไปถึงนู่นนะครับ ใครสนใจที่จะมาดูมาถ่ายรูปก็มากันได้เลยนะฮะ เขาก็เปิดให้เข้าถ่ายรูปชมฟรีครับ ไปแล้ววันนี้ มีตกปลากันด้วยนู่นข้างหลัง ใครอยากตกปลาก็มาครับ ผมไปแล้ว มาไม่ทันทานตะวัน ทานตะวันมันนอนซะแล้ว รู้สึกว่ารถจะมีปัญหาครับ มีอาการแปลกๆ มันมีอาการแปลกๆ แปลกจนผมไม่กล้าขี่นะครับ หรือคาร์ดมันสูงหรือเปล่าไม่รู้นะ โอ้เจอหกร้อยห้าสิบด้วยครับ โอ้สวัสดีครับผม นึกว่าเสียงอะไรฮือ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 อยู่ข้างๆ โอ้ยแดด นี่ทำไมเครื่องมันฮิตฮิตความร้อนขึ้นแน่นอนเลยครับ ผมว่าเนี่ย ไม่งั้นคลัตช์ก็จะหมด <laughs> เออ เฮ้ยทำไมฝั่งนี้ไม่ไปสักทีวะ ติดนานโคตรครับ เฮ้ยทำไมเสียงมันอย่างนี้วะ เสียงมันแปลกๆมากเลยครับ เฮ้ยทำไมเสียงเป็นอย่างนี้วะ <laughs> น้ำมัน น้ำมันแน่เลยครับ เข้าอู่ยาวเข้าอู่ยาวแน่นอนครับ เดี๋ยวต้องล้างถังหน่อย เจอกันคลิปหน้านะครับผม โอ้วันนี้รู้สึกไม่ดีเลย ใจไม่ค่อยจะดีเลยครับ